สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกท่าน ปูเป้ฟอร์ดสุขุมวิท 62 นะคะ ทีมขายมิตรไมล์วันนี้ล่ะค่ะ เป้ก็จะพาลูกค้ามาชมนะคะ Ford Everest แต่งชุดแต่ง F150 ตัวนอกนะคะ ชุดใหญ่อลังการมากๆนะคะ เดี๋ยวเป้จะพามาชมกันว่ามีชุดแต่งอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมในส่วนของด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าสำหรับชุด F150 Wide Body ตัวนอกนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ ก็เป็น FORD นะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่ มาในส่วนของไฟนะคะ ชุดใหญ่แบบเดียวกับตัวนอกเลยนะคะ มีทั้งชุดไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ สวยงามมากๆค่ะคันนี้ สำหรับในส่วนล้อนะคะ ล้อจะเป็นล้อออฟโรดนะคะ ขอบ 20 Offset -14 ยางนะคะจะเป็น AT M Time Series 31570 R20 นะคะ ในส่วนของทางด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็มีใส่โช้ค Hotbit นะคะ แถมยกด้วยกันอีก 1 นิ้ว สปริงนะคะ จะเป็นของสปริง KK1 ด้วยนะคะ สำหรับด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายตัวนี้จะเป็นไฟนะคะ GLC นะคะ สีแดงนวลๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกท้ายอะค่ะ ก็จะเป็น LED นะคะ สีแดงรับคู่กับไฟท้ายแบบนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ ลงตัวทั้งหมดเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรีวิวรถ Ford Everest นะคะ ขับเคลื่อน4ล้อเกียร์10 สปีดคันนี้เลยค่ะ ชุดใหญ่อลังการนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดติดตามให้กับช่องเป้ด้วยนะคะ ขอบคุณวันนี้ที่รับชม สวัสดีค่ะ